สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับวันนี้ผมนำอดัมมารีวิวล่าสุดนะครับซึ่งใน ID 2 ผมเนี่ยก็ใช้อดัมอยู่นะ นะครับอดัมมาจากโคโรโบมหาศึกคนชนเทพนะครับซึ่งวันนี้นะครับวันพุธที่ 12 กรกฎาคมตอนบ่าย 2 ที่ Netflix Record of Ragnarok Season 2 Part 2 Buddha มาแล้วนะไปติดตามดูกันได้ครับเอ๊ะหรือว่าโคโรโบมหาศึกคนชนเทพ 2 จะมาในเกม Ranger อีกครั้งหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรนะครับนิโนช็อปของนิโนจังนะฝากสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสินค้าต่างๆบนเว็บมากมายนะครับโดยเฉพาะ ID นี่เพียบเลยนะตั้งแต่ ID นะครับ ไปเหลืองเวล3ไปจนถึง ID เทพมีหมดเลยครับแล้วก็สินค้าอื่นๆเพิ่มเติมที่เว็บมีอีกเพียบเลยนะนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะไปที่เพจนิโนช็อปนะครับเว็บเพจของ Nino Shop เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับซึ่งเขาจะขาย ID เกม Line Ranger โดยตรงนะอันนี้ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บครบวงจร Nino Shop ของ Nino จังเอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปดูสินค้าบนเว็บนะครับฝากสมัครสมาชิกเว็บด้วยนะส่วนสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากดู ID เพิ่มเติมเนี่ยก็ไปที่เพจของ Nino Shop ซึ่งกดลิงก์จากบนเว็บได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปได้เลยนะครับที่ Nino Shop นะครับทั้งเว็บครบวงจรแล้วก็เพจ Nino Shop นะครับ โอเคครับวันนี้จับอดัมมารีวิวล่าสุดนะครับซึ่งมาจากโคโรโบมหาศึกคนชนเทพนะครับมหาศึกคนชนเทพเนี่ยมาเมื่อเมษาปี 65 โอ้โหก็1ปี3เดือนนะซึ่งถ้าเกิดโคโรโบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งผมมองว่าค่อนข้างจะดูไวเกินนะครับนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่โคโรโบที่กลับมาเนี่ยเราทำคลิปให้ดูแล้วว่าไวที่สุดเนี่ยก็จะเป็น2ปีนะครับอันนี้คือปีกว่าดูค่อนข้างจะไวเกินไปนะแต่ส่วนตัวมองว่า อะไรก็เกิดได้ในเกม Ranger นะครับอันนี้ผมเน้นย้ำอีกครั้งนะเพราะว่าเมื่อวานก็จับลูเดียสนะครับโคโรโบเกิดชาตินี้เพียงเทพมารีวิวล่าสุดให้ดูกันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้เป็นการใบ้ไม่ได้เป็นการ spoil นะครับยังไม่รู้ข้อมูลจริงๆครับรู้แค่ว่าโคโรโบเก่าที่จะกลับมาในปีนี้เนี่ยมีเหลือ3รอบเท่านั้นสิงหาตุลาธันวาจะมารอบไหนยังไม่รู้นะครับถ้ากลับมานะครับอาจจะเป็นเดือนหน้าเลยก็ได้นะครับถ้ามาแล้วจะเป็นเรื่องไหนก็ยังไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับเราแค่ทำคำใบ้ลึกลับผมทำคลิปคำใบ้ลึกลับไปแล้วลองไปดูกันได้นะว่าขอบเขตมันมีอยู่แค่นี้เท่านั้นฉะนั้นเนี่ยออกเรื่องไหนก็ได้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้พอยังไม่รู้ปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องที่มันมาเนี่ยมันอาจจะทำไปแล้วก็ได้อาจจะแบบเอ้ยทำเป็นพิเศษโพสเป็นพิเศษคลิปเป็นพิเศษไม่รู้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม Ranger อันนั้นก็อย่างที่บอกครับก็มาลุ้นกันมาคาดเดากันนะครับว่าเดือนหน้าสิงหาคมจะเป็นเรื่องเก่าเลยไหมหรือจะเป็นเรื่องใหม่แต่จะบอกไปแล้วว่า3เรื่องนะครับของปีนี้เนี่ยใช้คำว่าขนลุกได้อยู่เหมือนกัน โอเคครับมาดูอดัมกันดีกว่านะก็ออกมาปีกว่าครับจริงๆการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ายุคปัจจุบันต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่ผู้พัฒนานะครับให้ข้อมูลมานะครับว่าเฮ้ย meta เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วตั้งแต่Re:Zero นะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าด้วยความสามารถนะครับที่มันทำให้ meta เกมเปลี่ยนได้นะครับแล้วเราก็เห็นว่าไอ้พวกเนี้ยมันโหดแล้วมันก็ใช้งานได้ดีส่วนข้ามเดือนไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะบางตัวก็ยังดีอยู่ครับบางตัวโดน nerf ไปแล้วก็ยังเก่งกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวที่มันเก่าๆสักนิดนึงเนี่ยถ้าไม่ได้มี skill พิเศษต้องใช้คำนี้นะไม่ได้มี skill พิเศษนะครับไม่ได้มีความสามารถพิเศษเนี่ยมันก็จะเก่งลดน้อยลงเมื่อเทียบกับไอตัวใหม่ๆฉะนั้นเนี่ย ID ใหม่ๆที่แบบเปิดได้ทางพวกเนี้ยผมว่ามันจะค่อนข้างโหดกว่า ID เก่าๆที่มีตัวเก่าค่อนข้างจะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งอดัมครับเป็นพลังไม้นะครับมีพลังโจมตีกายนะครับ hyper max อยู่ที่1ล้านนะพลังชีวิต10ล้านซึ่งถือว่า status ค่อนข้างจะสวยนะใช้งานในปัจจุบันได้เลยนะครับตำแหน่งยืนอันนี้มันกักเพราะว่าผมบอกว่าตำแหน่งตัวชนใกล้เนี่ยเอาแบบไกลสุดเนี่ยสัก100ถือว่ารับได้130นี่ถือว่าไม่ใช่ตัวชนใกล้เลยนะถือว่ายืนห่างออกมานิดนึงนะครับแต่ว่าวิ่งไวนะความเร็วในการโจมตีสูงใช้ได้เลยนะครับ cooldown Ranger ปกติ ultra 9 hyper 13 max หารครึ่งนะครับแร่ธาตุก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ นะครับ skill หนึ่งครับเป็น damage ทะลุ stun ครับคือด้วยความที่ว่า ประเภทตัวชนพลังไม้เนี่ยจะเป็นตัวที่พื้นฐานจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับซึ่ง skill นี้กว้าง350จุด cooldown skill 5วิ ซึ่งก็เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างจะดูติดช้าไปสักนิดนึงนะเมื่อเทียบกับเมลิโอดัสใน7บาปซึ่ง7บาปก็ ไม่รู้ครับทำคลิปไปดูไปแล้วนะส่วน skill 2จะเป็นการ buff นะเกราะเลือดหลบ skill แล้วก็วิ่งไวถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีมากskill นี้ก็ buff หน้าป้อมกว้าง350จุด cooldown skill ultra 12 hyper 9นะครับส่วนความสามารถ hyper ครับเจาะเกราะเจาะเกราะว่องไวนะครับก็จะลบล้างค่าต้าน skill ของว่องไวฉะนั้นเนี่ยเจอว่องไวก็จะชนะง่ายเป็นพิเศษนะครับ การใส่เกียร์นะตัวมาเป็น damage นะครับก็ช่องกลางคงจะมีชิ้นนี้กันซะเยอะแล้วนะก็ใส่ประมาณนี้นะครับช่องแรกเนี่ยถ้าไม่มีเกียร์จริงๆใส่เกียร์ฟรีก็จะเป็นธนูนะครับถ้ามีคริสต์มาสก็คริสต์มาสนะส่วนการวางแผนเปิดเกียร์ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบพอบอกแล้วว่าเดี๋ยวช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยของปีนี้ก็คงจะได้เห็น8ดาวใหม่ๆมากันรัวๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปรอคริสต์มาสก็ได้คริสต์มาสก็ต้องรอดูว่าคริสต์มาสจะมี8ดาวออกมาไหมเพราะคาดอย่างที่บอกว่าคาดกันว่าเซตเกียร์จะเป็น8ดาวออกมาใหม่หมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไปยึดติดเกียร์6ดาวก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันอาจจะออกง่ายมากนะครับมีตัวใส่รองรับเยอะเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเกียร์โหดแต่ออกยากมากกับเกียร์ดีปานกลางแต่ออกง่ายจริงๆอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบไปวางแผนกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูเบื้องต้นนะ ที่ stage หลักนะครับคือผมยังใช้อยู่เพราะว่า ID เนี้ยผม ใช้มูลหุ่นไร้กานะครับผมก็จะเน้น Ranger ที่แบบว่าเป็นทาง skill นะครับก็ปรับทีมแบบเน้นแบบไม่ได้คิดอะไรมากสนุกสนานนะครับเดี๋ยวดูตัว Ranger ที่ออกมาปีกว่าแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ buff หน้าป้อมนะครับก็ถือว่าไวแล้วก็วิ่งไวด้วยเพราะว่า buff วิ่งนะครับ Buff เยอะไปหน่อยนะ โอเคยังไม่ตี damage skill ครับออกมาที่ยิงไปแล้วครับโอ้แต่ว่าเบาหวิวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ช้านะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะยิงไปแล้วครับนี่คือมันกว่าจะต่อยแล้วเอฟเฟกต์ขึ้นจะช้านะคือตัว damage skill ให้ความรู้กับผู้เล่นใหม่ๆนะครับว่าเรื่องของแอนิเมชันมีผลค่อนข้างจะเยอะมากโอ้เจอเลมตีไปทีเดียวแตกเลยนะครับแอนิเมชันค่อนข้างจะมีผลเป็นอย่างมากโดยเฉพาะตัว damage skill นะครับคือบางตัวก็แบบโอ้ง้างมือง้างเท้าเบ้หน้ากระโดดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้กว่า damage จะไปถึงศัตรูใช้เวลาค่อนข้างจะนานซึ่งตรงนี้นะครับถ้าแอนิเมชันมันนานมากเกินไปเนี่ยโดนขีปนาวุธยิงมาเริ่มนะครับรี cooldown skill ใหม่เลยนะผมบอกเลยนะสมมติกำลังจะง้างโดนขีปนาวุธยิงเนี่ยนับ cooldown skill ใหม่เลยนะ skill ไม่ออกเลยนะหรืออาจจะโดน stun โดนกระเด็นจากศัตรูเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะมีผลฉะนั้นเนี่ย Ranger อย่างที่บอกมันต้องดูรายละเอียดลึกๆนะครับสมมุติว่าบางตัวเป็นพวก ป่วนหรืออาจจะเป็น damage บวกป่วนด้วยถ้าสมมติว่าเข้าตำแหน่งปุ๊บแล้วซัดหน้าเลยอย่างนี้ครับจบเลยใช้ง่ายเลยตัวนั้นจะเป็นตัวที่ดีทันทีนะอย่างสมมติตัวป่วนง่ายๆดาวินชีครับเมื่อมันเข้าตำแหน่งปุ๊บฟาดพื้นปุ๊บติดปั๊บทันทีไวมากหรือเมลิโอดัสนะอันนั้นน่ะจะเป็นตัวที่ใช้เดี๋ยวทดสอบกันเลยดีกว่า คู่นี้ผมไม่เคยเอามาตีล่าสุดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอามาตีล่าสุดเป็นยังไงคือเมลิโอดัสนะครับกับอดัมเหมือนกันเลย damage ทะลุ stun นะครับแล้วก็เป็นตัวที่แม่นทุกธาตุทั้งคู่ครับแต่ว่าเมลิโอดัสเนี่ยเขาซัดหน้าไวกว่า เดี๋ยวไม่ออก skill เลยครับทำไมเริ่มไม่ออก skill กันแล้ว เดี๋ยวดูนะอันนี้ครับนี่ซัดหน้าไปแล้วครับเดี๋ยวดูว่าอดัมจะได้ ซัดหน้า stun บ้างไหมนะครับ stun แล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวดูนะผมรู้สึกว่าเมลิโอดัสเนี่ยมันโดน nerf ไปเยอะมากๆแล้วจริงๆนะอาจจะแพ้ก็ได้นะครับคือช่วงที่ตัวอดัมออกมาใหม่ๆนะครับเมลิโอดัสสู้ได้นะครับซึ่งตอนนั้นเมลิโอดัสยังไม่ค่อยอะไรนะเดี๋ยวดูครับเพราะว่าทางนั้นเนี่ยก็จะมีตายแล้วฟื้นนะครับ นี่ทางนั้นมีตายแล้วฟื้นนะโอ้อดัมยังดีอยู่ยังดีอยู่เยอะ อันนี้คืออย่างที่บอกว่าพอ Ranger บางตัวมันออกมาเก่ามากๆเราไม่รู้ครับเขาไม่มีตารางเปรียบเทียบนะว่าแบบเอ้ยตัวนี้ออกมากี่เดือนกี่ปีจะต้องโดน nerf โดน nerf จะต้องโดน nerf เป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับเราต้องจับ Ranger มาทดสอบเพราะว่าบางตัวเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าติดดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับแต่เกียร์มีส่วนสำคัญเยอะนะครับ ให้ดูประมาณนี้ นะครับ อยากจะให้ Ranger เก่งขึ้นก็แน่นอนครับก็ต้อง ให้เกียร์แล้วก็ตัวรอบข้างอย่างที่บอกนะในยุคปัจจุบันนะครับเราจำเป็นมากจริงๆนะ Ranger เนี่ย จะต้องมีความพิเศษอย่างน้อยๆนะพิเศษต้องพิเศษทาง skill ก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวทดสอบกับ อัลเบโดดีกว่าเอาตัวใหม่ๆนิดนึงนะ ทดสอบกับอัลเบโดครับว่า การข้ามได้บ้างไหม บางตัวเนี่ยชนะธาตุเนี่ยบางทีมันกันการข้ามได้จริงนะคือเปอร์เซ็นต์การข้ามของอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะลดน้อยลงอันนี้ข้ามสบายเลยครับมาถึงโดดข้ามหัวเลยครับโอ้โหข้ามหัวหมดเลยครับ อาการไม่อยู่ครับ อัลเบโดครับ คือเอากรณีของอัลเบโดก็โกงนะครับเพราะว่ามันข้ามทันทีนะครับอย่างเงี้ยคือโกงแล้วก็ยังถึกค่อนข้างที่จะถึกโกงด้วยอันนี้ผมมองข้อดีอย่างเดียวนะของคนที่ไม่มีอัลเบโดนะคือมันจะไม่ได้โกงตีป้อมเหมือนเอเลนเอเลนเนี่ยมันมีโกงตีป้อมแบบ ข้ามไปปุ๊บมันตีป้อมแล้วตีแรงด้วยนะยิ่งใครใส่เกียร์แรงๆเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเกิดเจอ bug อีกนะครับที่แบบว่าข้ามป้อมไปแล้วแบบไม่สามารถที่จะมีตัวมายืนกันได้ปกติเรายืน มันข้ามมาใช่ไหมเราปล่อย Ranger ตัวใหม่มาก็ขวางได้นะครับอันนี้คือบางตัวขวางไม่ได้นะ โดยเฉพาะเอเลนนะครับอย่างตัวนี้ยังโอเคหน่อยนะ แต่ว่าความถึกสูงมากรีวิวล่าสุดเยอะมากนะในตัวของ อัลเบโดนะครับว่าใครมีก็สบายครับ เพราะว่าค่าแฝงครินะครับก็สามารถเอาไปตีบอสไปตี raid โคโลโบนะครับตีหอคอยด่านบอสได้อยู่นะหรือไปตีลูกน้องครับสามารถที่จะใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปเล่น PVP ดีกว่า โอ้โหมีบินแม็กด้วยจะรอดไหม เพราะว่า ID ของผมเนี่ย คือตัวกันบินนี่เอาจริงๆนะ ขนาด ปั้นนะครับตัวซารี่หิมะกันบินมาใหม่ๆเนี่ยมันกันบินถ้าสมมติไม่ใช่ชนะธาตุนะ ต้องบอกก่อนนะถ้าไม่ใช่ชนะธาตุเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ ดูครับอดัมซัดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้ไม่ใช่ stun อดัมนะ stun อดัมจะเป็น นี่หมัดทิ่มหัวจะเป็นหมัดทิ่มหัวถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นหมัดทิ่มหัวนะครับ ดูกันครับว่า การบินครับ จากการตัวบินเขาอยู่ไหมนะครับ ไม่อยู่ก็ต้องพัดนะครับเพราะว่าบางตัวกันน้ำแข็งนะ ต้องระวังนะครับถ้าตัวบินมีตัวกันพายุนะครับโหดแน่นอน เอามาครับลองอัดป้อมแล้วครับ โอติดอะไร โอ้โหติดอนูบิสนะครับ หมัดทิ่มหัวหน่อยโอ้โหเป็นสตันจาก ตัวอื่นเห็นอยู่นะอันนี้หมัดทิ่มหัวโอเค หวังผลได้อยู่ครับก็ยังเรียกได้ว่ายังเป็นตัวที่แบบเฮ้ยจับมาใช้งานได้นะ หรือบางคนยังใช้อยู่ครับไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเราหน้าที่ของเราเนี่ยแค่หาตัวใหม่ๆที่มันโหดๆที่มันเป็น meta ใหม่ๆนะครับนำมาช่วยแบกตัวเก่าหรือนำมาเสริมทีมนะครับอันนี้คือเราก็จะสามารถใช้ตัวเก่าที่มีอยู่นะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นตัวที่แบบเป็นน้ำตัวนิดนึงนะ จะเจอได้บ้างไหมเนี่ย อาจจะเจอไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับโอ้โหอันนี้คือแรปเปอร์ชื่อดังไว้เนี่ยขอลายเซ็นได้เลยนะเดี๋ยวลองดูกันครับเพราะว่ามีน้ำในทีมนี้2ตัวมีจระเข้ด้วยนะก็น่าจะโดนอดัมน่าจะเป่าหน้าได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทีมผมมีม็อบนะม็อบก็จะเพิ่มระยะ skill ด้วยนะครับก็น่าจะซัดไปถึง จระเข้ก็ยืนข้างหน้าโดนอยู่แล้วนี่ โดนอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ดูกันเอานะ โอ้แต่เอเลนนี่เจอแล้วแบบบางคนไม่ค่อยอยากเล่นด้วยจริงๆนะ เอเลนนะครับเพราะว่า ตีตายก็ยากด้วยครับแล้วพี่แกก็กระโดดเป็นจิงโจ้นะครับ แล้วก็ติดความสามารถ hyper ค่อนข้างจะดีนะอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจะ nerf เมื่อไหร่เพราะว่าบางตัวมันเป็นลูกรักจริงๆนะก็จะเก่งนานนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เวลาโดน nerf ก็ nerf มาเยอะนะครับเพราะว่าเอเลนเป็นตัวหนึ่งที่แบบลีกสูงๆน่าจะเจอค่อนข้างจะเยอะมาก พัดมาแล้ว โอเคจังหวะแบบนี้ต้องอัดป้อมให้สิ้นซากครับโอ้โหแล้วดูครับเขาใช้กันน้ำแข็งด้วยนะ โอ้โหจะเอาให้ สิ้นซากเลยใช่ไหมเนี่ย ดูครับหมัดอาดัมได้อยู่นะ นะครับ คือถ้า Ranger เป็นประเภทตัวที่มันแม่นอยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่แม่นยำ skill สักเท่าไหร่นะหรือโดนแน่นอนครับว่าจะไม่จำเป็นขนาดนั้นใช้คำว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามันอาจจะมีตัวอื่นที่ต้องการเกียร์มากกว่า หลักการใส่เกียร์จะเป็นประมาณนี้นะครับว่า โจมตี skill โดนแน่นอนเราต้องดูก่อนว่า ใส่ตัวไหนแล้วมันได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับคือบางตัวที่เป็นตัวป่วนอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะแม่นมากอยู่แล้วนะเช่นเปลี่ยนร่างนะครับหรือถ้าเกิดไม่แม่นเราอยากจะเสริมให้มันก็โอเคไม่ว่ากันนะแต่ว่าตัว damage ผมมองว่าสำคัญกว่ายิ่งถ้าเกิดเรามีตัว damage ธาตุที่มันแบบตีแรงๆนะอาจจะเป็นตัว damage ของธาตุไม้หรือ damage ของธาตุแสงหรืออาจจะเป็นไอไว้อย่างนี้นะเราต้องการความรุนแรงนะครับก็อาจจะไปใส่เกียร์กับตัวนั้นอันนี้มีน้ำโอเค ID นี้น้ำเยอะสบายเลยครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยหลักการใส่เกียร์มันคือ โดนแน่นอนส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะครับจะแบบว่าพี่โดนแน่นอนเนี่ยไปใส่ตัวไหนดีนะครับก็ ส่วนใหญ่โดนแน่นอนมันจะมีพลังโจมตีรวมนะ หรืออาจจะเป็นพลังโจมตีกายนะครับหรือเป็นพลังโจมตีเวทนะครับ โอ้อันนี้คือพอมีน้ำเยอะนี่แบบว่า สบายอยู่ครับเพราะว่าทีมผมนี่ไม้นี่ก็ ม็อบก็ damage ไม้นะครับ แบบนี้ใช้ทีม A ทีมเดียวครับดูหมัดทุบหัวนะดูนะ skill หมัดทุบหัวคือ stun นะครับ นี่ครับยังใช้ได้อยู่นะID 2ผมก็กึ่งๆอนุรักษ์นิยมเหมือนกันนี่ก็เรียกได้ว่าดาวินชีก็เอามาใช้ครับดาวินชีก็มาใช้นะใช้กับหุ่นไล่กาครับ นี่ครับ บันเทิงเริงรมกันเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะเกมนี้เอาจริงๆนะเล่นให้สนุกเราอย่าไปเครียดอะไรมากมายนะครับความสำคัญคือเกมนั่นเองทำยังไงก็ได้ครับให้มันแบบเอ้ยชนะง่ายหรือแบบไม่ต้องชนะง่ายก็ได้เอาแค่ชนะแล้วแบบสนุกเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมีความบันเทิงโอ้อย่างเงี้ยพี่ เกิดอะไรขึ้นเอเลน3ตัวนะครับไม่เล่นนะอย่างนี้ผมไม่เล่นนะโอ้โหดูนะ อันนี้คือแบบว่าเขาคงรักจริงๆนะอันนี้ก็จะเป็นหยุด5วินาที4ตัว อ่ะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่า เพราะว่าเขามีธาตุน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าการใส่ Ranger ซ้ำๆเยอะขนาดเนี้ยโอ้ยลืมน่าจะเอานกฟีนิกซ์ไปช่วยนะอย่างเงี้ยสมมติว่าใช้นะครับตัว ผู้พิทักษ์มันจะช่วยได้นะ ช่วยได้อยู่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ไม้เพียบเลยนะครับ และทีมผมไม่มีไฟสักตัวด้วยนะครับบันเทิงแน่นอนครับเดี๋ยวดูว่าจะสกัดได้บ้างไหมนะ ไม่มีใช้ก๊อปปี้เอานะครับ ตัวก๊อปปี้อย่างที่บอกนะว่ามันจะใช้ดีผมมองว่าสักเพชรหนึ่งเนี่ยลงมานะครับถือว่าโอเคใช้ดีอยู่นะ แต่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบโดนยิงแป๊บเดียวก็ตายนะครับอาจจะช่วยได้ไม่เยอะหรืออาจจะช่วยได้นะครับในกรณีที่แบบเฮ้ยทีมรอบข้างเราดีจริงๆนะครับ ป้อมก็ต้องระแวงครับภาคพื้นก็ต้องระวังครับโอ้โหไม่ไหวเลยครับ จังหวะนี้ บึ้มได้ให้บึ้ม นี่ครับโอ้โหเอเลนเดี๋ยวนี้นะครับกัน น้ำแข็งกันหมดเลยครับ ผมป้อมจะอยู่ไหมต้องอาศัย กันบงกันบินมาอยู่ไหมเนี่ย ถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะตัวบินนั่นแหละครับ เฮ้ยน่าจะเอาอยู่โอเคเนี่ยอย่างที่บอกนะการใช้ Ranger ซ้ำกันมากจนเกินไปไม่ค่อยเป็นผลดีมากนักนะผมมองว่า Ranger เนี่ยควรจะใช้ความหลากหลายรู้ครับก๊อปปี้กันที่มือถือสะเทือนไปเลย สะเทือนเลยครับ เรียบร้อย อ่ะวันนี้ครับก็นำพ่อของพวกเรานะอดัมนะก็เป็นความเชื่อทางศาสนานะว่าอดัมก็คือเป็น ผู้ชายคนแรกนะครับที่เกิดขึ้นมานะ เราก็เลยจะเรียกว่าพ่อนั่นเองครับก็ปัจจุบันเอามาปีกว่าแล้วจริงๆก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่า Ranger ถ้ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษอย่างนี้ความพิเศษของมันก็คือเป็น damage ทะลุ stun ก็คือ damage อาจจะหวังอะไรมากไม่ได้จริงๆเพราะว่าตีแบบเบาหวิวเลยนะถ้าเป็นแบบนี้จะหวังผลได้ว่าเฮ้ยปล่อยตัวออกมาเยอะเป็น damage สะสมอย่างที่บอกสมมุติว่านะสมมติอันนี้คือยกตัวอย่างนะสมมุติว่า damage ของ Ranger ตัวที่ตีหนักมากคือ10สมมติอดัมตีแค่3เทียบกับ10ไม่ได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเอาปล่อยอดัมมาเยอะทีละ3 3 3 3 3เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลข damage รวมกันมันก็จะเยอะได้เองนะครับจากการที่เป็น damage สะสมที่ผมจะใช้คำนี้โดยตลอดนะแล้วยิ่งชนะธาตุมันก็จะคูณ3ไปโดยอัตโนมัตินะครับ Ranger ก็เลยพยายามให้มันสมดุลสักนิดนึงนะอย่างตัวสายพลังเนี่ยก็ควรจะมีพลังชีวิตที่เยอะๆจริงๆนะยิ่งเป็นตัวใกล้ๆนะครับก็ยิงใกล้ๆนะครับก็ควรจะต้องมีพลังชีวิตเยอะนิดนึงที่เหลือก็เป็นส่วนเสริมนะครับก็คือหลบ skill กับต้าน skill นะครับอันนี้ก็ถือว่าเยอะก็จะยืนได้ค่อนข้างจะนานครับแล้วความพิเศษก็ stun นะครับส่วน buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะส่วนความสามารถ hyper เอาตรงก็ยังไม่ค่อยแบบหวังอะไรได้มากมายแต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นเหมือนกันครับว่ามียิงนะครับ มียิงโดนว่องไวกระจุยกระจายได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าภาพรวมของทีมรอบข้างก็ถือว่าค่อนข้างจะดีก็เลยนำมาใช้ได้นะส่วนโคลาโบก็ไปลุ้นเอาละกันนะอย่างที่บอกครับไม่ได้ใบ้ไม่ได้ spoil ไม่ได้เฉลยไม่รู้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวรู้เนี่ยค่อยทำเป็นคำใบ้ออกมาซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าโคลาโบเก่าที่จะกลับมาจะเป็นสิงหาเลยไหมหรือจะเป็นตุลาหรือธันวาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้ยังถือว่าอยู่ในช่วง ครึ่งเดือนแรกก็ขอเป็น Ranger ของเดือนนี้กันไปก่อนนะนะครับทิ้งท้ายกันด้วยเว็บครบวงจรนิโนช็อปของนิโนจังครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะสินค้าต่างๆบนเว็บเพียบเลยครับไปดูบนเว็บได้เลยนะส่วน ID นี่ก็เยอะเลยนะครับตั้งแต่ ID ป้ายเหลืองเวล3มาไปถึง ID เทพๆมีหมดนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ไปที่เพจของนิโนช็อปกดผ่าน ลิงก์ครับบนเว็บได้เลยนะครับก็ไปที่ Nino Shop นะซึ่ง Nino Shop ที่เพจเนี่ยก็จะขาย ID เกมใน Ranger โดยตรงนะครับฝากกดติดตามเพจด้วยนะก็ไปตามลิงก์ได้เลยครับนิโนช็อปเว็บครบวงจรนะครับแล้วก็เพจนิโนจังขาย ID เต็มไปหมดเลยนะก็ไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ